โฟนอินกั้งวรกรกับกระแสเพลงจับ
ตีข่าว
เอาล่ะ อย่างที่บอกไปนะครับ เราจะโฟนอินพูดคุยน้องกั้งสักนิดนึงนะฮะ เกี่ยวกับ MV นี่เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยฮะ
อ่ะ
กับเพลงจับนะครับ และตอนนี้กั้งอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับกั้งครับ
สวัสดีค่ะกั้ง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ทำอะไรอยู่กั้ง
<laughs> สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ตอนนี้ครับกำลังนั่งดู MV ตัวเองอยู่ครับโอ้โห
โอ้
ไม่เห่อะเลยไม่เห่อะเลยคือนั่งวันนี้นี่อยู่ที่บ้านเหรอครับกั้ง
<laughs> ใช่ครับวันนี้ได้กลับมาอยู่บ้านครับผม
อ๋อ
งั้นถามเลยอย่างแรกปล่อยมาแล้วเนี่ยกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็กระแสตอบรับตอนนี้ก็ยังไม่รู้มากนะครับเพราะว่าเพิ่งปล่อยไปไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเองครับผมแต่ว่าในรูป
อืม
IG อะไรอย่างนี้ที่เราอัพไปว่าปล่อยแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าโอ้ MV คุ้มค่าที่รอมากอะไรอย่างนี้เราก็ดีใจมากครับ
ครับผมแล้วตอนนี้ยอดวิวใน
อืม
YouTube นี่301บวกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
301ครับ
เขามันต้องค่อยๆรันก่อน
ใช่ไม่คือตอนแรกพอรู้สึกวันแรกมันปล่อยไปมันจะเป็น301
ครับ
301 วัต
บวกมันยังไม่บอกว่ายอดวิวทั้งหมดเท่าไหร่เพราะอะไร
เพราะอะไรรู้ไหม YouTube ต้องเช็คว่าคอนเทนต์มันผ่านสำหรับให้คนดูได้หรือเปล่า
อ๋อโอ
อ๋อ
นี่
เค
ความรู้ใหม่ครับ
แล้วอย่างนี้คอมเมนต์เขาว่าไงบ้างแบบใน YouTube ต้องมีคอมเมนต์อยู่แล้วล่ะ
ใช่
อ๋อใน YouTube ยังไม่ได้อ่านเลยครับเพราะว่ามีขึ้นมาเยอะมากแต่ว่าก็ดูอันต้นๆก็มีแบบว่าเออเพลงพอฟังแล้วสนุกมากแต่พอยิ่งดู MV แล้วสนุกดูหลายรอบ้มากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอะไรที่เราภูมิใจมากครับเพราะว่าเราปล่อยมาเราก็อยากให้คนดูดูหลายๆรอบ
โอ อ่า
ครับผม
ครับ
และอย่างดูลุคนะฮะของ MV นี้เนี่ยคือรู้สึกว่ากั้งดูโตขึ้นนะรู้สึกแบบดูแบบเป็นผู้ชายเต็มตัวแบบว่า
บอก ครับ
กำยำ
ยำ
นะลุคนี่คือลุคเป็นลุคของอะไรฮะ
ก็เป็นลุคของอะไรก็จริงๆเพลงนี้มีหลายลุคครับมีอยู่3 ลุคครับเป็นแบบว่ามีขี้เล่นด้วยแล้วก็มีเท่ๆบ้างแล้วก็มีเซ็กซี่นิดๆครับก็รวมๆกันแล้วก็อาจจะดูโตขึ้นนิดหน่อย
อ่า อ่า
ครับ
กั้งขอถามหน่อยความยากในการทำเพลงนี้เนี่ยคืออะไรคะ
ความยากก็ว่าการสื่อสารครับการสื่อสารยากมากครับเพราะว่าอย่างเรามีท่าเต้นเยอะใช่ไหมครับทั้งเพลงเลยแต่ว่าเราต้องห้ามทิ้งการสื่อสารกับคนดูอย่างเช่นบางท่อนที่เราจะท่าเต้นอาจจะดูแบบแรงนิดนึงแต่ว่าเราอยากให้มันเป็นออกเป็นแนวขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับหน้าตาเราก็ต้อง
อืม อ่า
acting ก็ต้องออกใช่ครับก็ว่ามันยากต่อการสื่อสารมากเลย
อ๋อ
อ๋อคือต้องจำท่าเต้นแล้วก็เต้นให้มันแข็งแรงแล้วก็ยังต้องดูขี้เล่นไปในเวลาเดียวกัน
เรา acting
ครับผมหลายๆอย่างเวลาเดียวกันเลย
ครับผม อ่าฮะอ่าฮะแล้วอย่างนี้ถามนิดนึงครับเพลงนี้จับนะฮะ
ครับ
สงสัยมาหลายทีแล้วคือจะจับอะไร
เจอจับอะไร
นะฮะ จะจับอะไรกันแน่
คือเราก็อยากให้คนดูคิดตามอยากให้คนฟังคิดตามว่าจะจับอะไรฮะแต่ถ้าสมมติอิงไปในเรื่อง
อ๋อ อ๋อ
MV อย่างนี้ก็เป็นว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่เราเป็นเจ้าหน้าที่คอยสืบสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นจับคนเข้ามาจับผู้หญิงกลุ่มนั้นเข้ามาแล้วก็มาตรวจดูว่า เขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงอย่างนี้แต่ว่าถ้า
อ๋อใน MV ก็เล่าแบบนี้ใช่ไหม
ครับแต่ว่าถ้าในเพลงนู่นนี่เราก็อยากให้คนคิดตามว่าเป็นจับอะไรนะอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีคำตอบแน่นอนครับอยากให้คนดูคิดตามไปมากกว่า
อ๋อ
เอางี้แล้วถ้าเป็นกั้งคิดสมมุติว่ากั้งเจอผู้หญิงที่ชอบนะ
อ่า
จะจับส่วนไหนเป็นส่วนแรกครับผม
ครับ จับส่วนไหนเป็นส่วนแรกครับผมจับตามองแล้วกัน นะครับ
โอเคจับตามองจับตามอง
น้องกั้งเก่งมาก
ตอบดีครับตอบดี
ดีค่ะไม่หลงกลพี่เลโอก็ถือว่าชนะแล้วจริง
<laughs>
โอ้นะ
โอ้พี่เลโอครับ
ครับ ถ้าพี่จับนี่รับรองมีเสียวแน่
ๆเห็นไหม
ก็ MV ปล่อยออกมาแล้วนะครับวันนี้วันแรกเนาะก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันนะครับแฟนคลับของ
ค่ะ
ครับ
กั้งเยอะแยะมากมายสุดท้ายนี้นะครับให้
ครับ
ฝาก
ฝากหน่อยละกันเพลงนี้ถ้าสมมติว่าอยากติดตามเนี่ยติดตามได้ไหน Download มีรหัสหรือยังตอนนี้มีรหัสของตัวเองยัง
อยาก Download
มีแล้วครับมีแล้วครับก็
เย้
ครับเพลงเต็มครับ Download ได้แล้วครับดอกจัน1235009ครับหรือไม่ก็ทาง iTunes ครับเปิดให้ Download ทั้งริงโทนทั้งเพลงเต็มเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
แล้ว 10 Years of Love The Star in Concert เราจะเจอกั้งด้วยไหมคะ
แน่นอนครับเจอแน่นอนครับเพราะว่าไม่ใช่แค่กั้งครับแต่ว่าพี่ๆทุกคนทั้ง The Star รวมทั้งหมด50ชีวิตครับก็คอนเสิร์ตนี้เราก็ตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อขอบคุณแฟนๆแล้วก็อยากให้แฟนๆมีความสุขตอนที่ได้ไปดูคอนเสิร์ตนี้ครับผมก็เป็นโปรเจกต์พิเศษของพวกเราก็อยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับบัตรวันที่27ยังเหลืออยู่นะครับ
เย้ อ๋อวันเสาร์
ครับผมซื้อได้ครับใช่วันเสาร์ครับไทยทิคเก็ตวันศุกร์ครับ
อ๋อ
เอาวันศุกร์
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผม
วันศุกร์วันศุกร์
ก็ยังพอไปซื้อได้นะครับเรื่องนี้เริ่มซ้อมไปยัง 10 Years of Love
เริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มซ้อมกันอย่างหนักแล้วครับ
มันใกล้แล้วไง
ครับผม
อย่าง show ของกั้งนี่พอบอกได้ไหมได้มี show อะไรพิเศษหรือว่า
แอบบอก
ไปเจอใคร featuring กับคนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อการ featuring นี่คือจะบอกว่าคอนเสิร์ตนี้มีแต่การ featuring ทั้งนั้นครับเยอะมากครับเพราะแต่ละ part จะมีความพิเศษเอาบอกไว้แค่ว่าทุกๆ
น่ะ
part จะมีความเป็นพิเศษครับแล้วก็อยากให้ทุกคนไปดูความพิเศษนั้นมากกว่าครับ
โอเคเลย
นะครับสุดท้ายนี้
ได้ครับ
IG กั้ง IG ใครอยากไป follow กั้งชื่อ IG ว่าอะไรครับ
ชื่อกั้งวรกรครับ KangVorakorn ครับ
กั้งวรกรนะครับ
ครับผม
ตามตัวเลย
ยังไงก็ไป follow น้องกั้งได้เพลงแรกปล่อยออกมาแล้วยังไงขอให้เฮงๆ
ยอดวิว
ขอให้
ดูครับ
เป็น 10 ล้าน20 ล้าน100 ล้าน
โอ
ขอให้คนดูเยอะๆนะครับแล้วยังไงก็ตั้งใจทำงานต่อไปแล้วกันนะกั้งครับ
้ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่
โอเคขอบคุณครับกั้งวรกรขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักเนาะ
น่ารักแล้วพูดเก่งขึ้น
ใช่
ตอนแรกสัมภาษณ์ครั้งแรกๆเนี่ยยังพูดไม่เก่งเท่านี้นะเดี๋ยวนี้โอ้พูดคล่องเลยนะครับน้องกั้งของเรา
ใช่แล้ว กลับมาแตกฟองไลฟ์นะคะวันนี้เราจะมาจัด3อันดับนะคะของอะไรคะเลโอ
ของเพลงที่ต้องโหลดช่วงนี้มีเพลงอะไรที่ดีแล้วก็ดังแล้วก็ถ้าไม่โหลดเนี่ยคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ดี ไม่รู้ เขาไม่ทำให้เธอ
ไม่เป็นไร
เอาใหม่ให้อีกทีหนึ่งอ่ะ
โอเค เป็นสามอันดับนะเพลงต้องโหลดนะครับถ้าคุณไม่โหลดคุณจะคุยกับเขาไม่รู้ เรื่อง ช่างมันเถอะ
ไปดีกว่า
ไปดูดีกว่ามีเพลงอะไรบ้างครับ
ดับที่3จับ กั้ง วรกร single แรกในชีวิตของแชมป์เดอะสตาร์คนที่ 10 ของประเทศ MV ปล่อยวันนี้วันแรก เพลงมันท่าดี เชื่อว่ากระแสดีแน่นอน โหลดได้แล้วนะ หรือยัง
จับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ
อันดับที่ เหงาเหมือนกันหรือเปล่าตอนวันธงชัย เพลงใหม่ล่าสุดจาก Bang of the Month ศิลปินฮิตเปรี้ยงประจำเดือนมิถุนายน เปิดฟังยามที่ฝนตก ให้ feel เหงาเหงาเศร้าๆ ได้อารมณ์มากๆ โหลดไว้ฟังซะ
อย่างเธอจะเหงาเหมือนอย่างฉันหรือเปล่า ตื่นมาเคว้งคว้างเหมือนหัวใจฉันบ้างไหม รู้สึกชีวิตขาดหายหมดแรงอย่างฉันบ้างไหม ถ้าเธอยังไม่มีใคร ได้ไหมอยากให้เรากลับมารักกัน
อันดับที่หนึ่ง คนแพ้ที่ไม่มีน้ำตา พี่เบิร์ดธงชัย เพลงล่าสุดจากพี่เบิร์ดเป็นเพลงประกอบละครเรื่องอย่าลืมฉัน แม้ละครจะจบไปแล้ว แต่เพลงประกอบละครยังแรงติดชาร์ตไม่มีตก สรุปว่า เพลงนี้ต้องโหลด
ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมาทั้งหมด ฉันเป็นคนแพ้แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่คือฉันรักเธอ